สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมายกตัวอย่างการหาค่าประมาณของค่าราก โดยใช้ระเบียบวิธีของคิมและคณะ ซึ่งระเบียบวิธีของคิมและคณะนะคะ ก็คือเป็นการผสมผสานระหว่างระเบียบวิธีแบ่งครึ่งช่วง กับระเบียบวิธีของนิวตันราฟสันนะคะ ซึ่งในช่วงแรกจะเป็นการคำนวณของระเบียบวิธีแบ่งครึ่งช่วง และในครั้งต่อไปจะเป็นการคำนวณในระเบียบวิธีของนิวตันราฟสัน เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ จงหาค่าประมาณของรากของสมการ 5x ยกกำลัง 3 ลบ 4x บวก 1 ในช่วงปิดลบ2ถึงปิดลบ 0.5 นะคะ เรามาดูกันนะคะ เรามาดูกันนะคะ คือ n เนี่ยเราจะให้เป็นจำนวนนะคะ ก็คือตั้งแต่ 0 1 2 3 4 5 ไปเลย แล้วก็ในช่อง b นะคะ เราจะกำหนดให้เป็น a c แล้วก็จะกำหนดให้เป็น b ในช่อง d เราจะเป็น fa นะคะ ก็คือนำค่า a มาแทนในสมการ fb ก็คือนำค่า b มาแทนในสมการ c นี่ก็จะมาหาจากสูตร a บวก b ส่วนด้วย 2 ก็คือการแบ่งครึ่งช่วงนั่นเองค่ะ เราก็จะพิมพ์ตามนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ A ของเราคืออะไร A ของเราคือลบ2 B ของเราคือลบ 0.5 FA ก็คือการนำ A มาแทนในสมการ เราก็จะพิมพ์เท่ากับวงเล็บ สมการของเราว่ายังไง 5 x x เราก็ไปจิ้มที่ b 2นั่นคือ x ของเรานะคะ โดยเราให้ x นี้คือ a นะคะ ก็คือ 5 คูณ b 2ยกกำลัง 3 ลบด้วย 4 คูณ x บวก 1อย่าลืมใส่วงเล็บปิดนะคะ ก็จะได้ลบ31เรามาคำนวณ b กันนะคะ ก็จะเท่ากับวงเล็บ 5 คูณ x กำลัง 3 ลบ 4 คูณ x บวก 1สมการของเรานั่นแหละค่ะ เราก็จะได้ fb เท่ากับ 2.375 ต่อไป c ของเราก็คือการคำนวณโดยวิธีการแบ่งครึ่งช่วง นั่นก็คือ a บวก b ส่วนด้วย 2 ตามที่บอกไปนั่นเอง เท่ากับวงเล็บ a ของเราคือลบ2เราก็ไปคลิกที่ b 2นะคะ บวก c ก็ขออภัยค่ะ บวก b ส่วน 2 นะคะ เราก็จะได้ลบ 1.25 ต่อไปเราจะมาคำนวณ FC กันนะคะ ก็คือเท่ากับวงเล็บ 5 คูณ x กำลัง 3 ลบ 4 คูณ x บวก 1เราก็จะได้ FC เท่ากับลบ 3.765625 ต่อไป f prime c นะคะ ก็คือการหาอนุพันธ์นั่นเอง เราก็จะได้ว่าเท่ากับวงเล็บ 15 15อะไร 15 คูณ x ก็คือ c ยกกำลัง 2 ลบ 4 นั่นเอง เราก็จะได้ 19.4375 ต่อไปเราจะหา cn บวก 1 โดยจะมีสูตรว่า cn ลบด้วย fcn หารด้วย f prime cn นะคะ เราก็จะพิมพ์เท่ากับวงเล็บ cn ของเราคลิกที่ช่อง f2 คือค่า c นั่นเอง ลบด้วยวงเล็บ fc แล้วก็มาจิ้มที่ g2 ส่วนด้วย f prime c แล้วก็มาจิ้มที่ h2 อย่าลืมใส่วงเล็บปิดนะคะเราก็จะได้เท่ากับลบ 1.056270096 นั่นนะต่อไปเราต้องมาหา c เมื่อเราได้ c n บวก 1 แล้วเราก็จะมาพิมพ์ตรงนี้นะ เท่ากับจิ้มไปที่ i 2นะคะ ก็คือค่า cn บวก 1 ที่เราได้มาเราก็จะได้เท่ากับลบ 1.05625ต่อไปเราเข้ามาจิ้มที่ช่อง G เลื่อนมานี่ แล้วก็กดเติมนะคะ เราก็จะได้ค่า ต่อไปเราก็จิ้มตั้งแต่ช่อง F2 นะคะ F3 นะคะ มาจน I3 ค่ะ แล้วก็กดเติมเลื่อนลงมาเราอยากได้ประมาณนี้ อาจจะเห็นได้ว่านี่นะคะ เราจะเห็นได้เลยมีค่า error ดังนั้นคำตอบของเราคืออะไรคะ คือลบ 1นั่นเองค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มาสอนเพียงเท่านี้นะคะ มายกตัวอย่างให้ดูเพียงเท่านี้ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างอื่น แล้วค่อยติดตามกันดูนะคะ ค่ะ บ๊ายบาย